สวัสดีครับนี่ก็ ต่อลำโพงครับ ต่อสายลำโพง4 คอนะครับ เป็น CM 4คูณ 2.5 นะครับ 14 WG นะครับ ก่อนอื่นก็ ผมก็ เรากำหนดก่อนนะครับ กำหนดกันว่าจะให้แดงหรือดำเป็นบวกนะครับ แต่ผมเป็นกำหนดแดงนะครับกำหนดแดงเป็นบวกดำเป็นลบนะครับ ตัวนี้จะเป็น หัวนะครับ หัวที่มัน เราใช้แล้วนะครับ แต่ก็เอามาทำ ใช้ใหม่นะครับ บัตจีนะครับบัตจี จะบัตจีก็ได้นะครับหรือใส่ หัวก็ได้นะครับ ครับ นี่คือเสร็จแล้วหนึ่งสายนะครับ แต่ตัวนี้คือ มันไม่มี เขาเรียกว่า ตัวนี้เป็น ผมดัดแปลงเอาครับ ตัวนี้ดัดแปลงนะครับ ใช้ของเดิมนะครับใช้ของเดิม เดี๋ยวงัดออกใช้ของเดิม เรากำหนดเองได้นะครับ ว่าจะเอาในบวกในลบนะครับ เดี๋ยวผมเอา แดงเป็นบวก ดำเป็นลบนะครับ นี่คือเส้น4 คอนะครับ ตัวนี้ สังเกตครับ มันจะไม่มีครับ มันจะไม่มีที่ล็อกนะครับ ผมจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่าผมบัดจี้แล้วครับ ยังไงก็อยู่ครับ จะไม่ง่ายครับ ตรงนี้ครับ ตะเกียวล็อก เนี่ยจะเป็นแดงแดงหรือบวกนะครับ ถ้ามันยาวเกินนะครับเดี๋ยวเราค่อยตัดออกครับ ตัดออกพอประมาณนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ล็อกน็อตเลยครับ ยังไงก็อยู่ครับ เพราะว่าเราบัดจีแล้วครับ ถ้าเราไม่บัดจียังไงก็ไม่อยู่นะครับ ก็ใส่ประแจเข้าไปอีกหนึ่งตัว ย้ำนะครับ ดึงรถครับ จั่งใดก็บ่ออกครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็กะประมาณว่า ยาวเกินไปก็ตัดออกครับ นี่ สิ่งสำคัญน็อตอย่าหายนะครับ บัดจีครับ ยังไงก็อยู่นะครับ ไม่ต้องไปเปลืองตังค์นะครับ ซื้อ 40 50 60 บาท ก็มานำใช้นะครับ มานำใช้แบบรีแพร์กันนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ยัดเข้าไปนะครับ ขันให้ตึงก่อนนะครับ ขันให้ตึงก่อน ตอนนี้เริ่มตึงมือนะครับ ตึงมือแล้วนะครับ แล้วก็ย้ำนะครับ อีกตัวมาย้ำหนึ่งครับ อันนี้เป็นทักษะเบื้องต้นนะครับ สำหรับคนหัดเล่นเครื่องเสียงครับ เหมือนผมเนี่ยแหละครับ นะครับ อยู่แล้วครับ แน่นนะครับ นะครับ อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ถึงมันไม่มีที่ล็อกนะครับ ก็อย่าทิ้งนะครับ หมุนไปเลยครับ หมุนนะครับ หมุนให้สุดไปเลยครับ คลี่ คลี่ คลี่ออกครับ เสร็จแล้วครับ ยังไงก็ไม่หลุด อีกชุดหนึ่งครับ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสายขาวกับสายสีเทานะครับ แล้วแต่เรากำหนดเองเหมือนกันนะครับ ขาวผมเอาเป็นกาวครับ เทาผมเอาเป็นบวกนะครับ เอาสีเข้มนะครับ สีเข้ม สีเข้มทำเป็นบวก สีอ่อนเนี่ยทำเป็นลบนะครับ ผมบ่รู้นะครับ ทฤษฎีผู้ใด แต่ผมทำเองครับ กับบัดจีนะครับ บัดจี ใส่น้ำยานิดนึงครับเอา ชโลมตะกั่วให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งตัว อีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ตะกั่วนะครับ ดีกว่าไม่ใส่นะครับ มันจะเหนียวครับมันจะเหนียวรั้งไว้ให้ อีกระยะหนึ่งนะครับ เพื่อให้สายไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดตัวจากเดือยนะครับตัวข้างในมันนะครับไม่เกี่ยว อันนี้เป็นของเก่าครับ มันยังใช้แก้ขัดได้ครับ เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนครับ นี่แก้ขัดได้นะครับ เราก็เปลี่ยนตัวใหม่มาใส่นะครับ เปลี่ยนตัวใหม่มาใส่ก็จะเป็นของลิกนะครับ นี่ผมตัดสายเก็บไว้นะครับ ตามที่บอกนะครับถ้าหัวมันยังดีนะครับ แล้วก็ใส่ไปทั้ง ชุด ตัวนี้เลยนะครับ กำหนด สีเข้มนะครับเป็นบวกนะครับก็คือ นะครับสีเทาแลมโบครับเป็นบวกนะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ขยับอีกครับ ขยับอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ ลองดูว่าเขาได้ไหม ถ้าเขายังไม่ได้ก็ หมุนออกอีกนะครับคลายครับ คลายอีกถ้ายังไม่ได้ก็คือมาบีบหัวนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวนี้เป็น 2.5 นะครับ ตัวนี้เป็น 2.5 นะครับ บีบหัวมันลงครับบีบหัวบีบอะไรมันลงนะครับ นี่ครับก็จะได้ละ จะประมาณนี้นะครับ ดึงมือไว้ก่อนนะครับดึงมือไว้ก่อน โอเคสุดแล้วนะครับ ตึงมือไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แน่นแล้วครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นกาวครับ เป็นกาวลบนะครับ ก็คลายออกครับ คลายออก แล้วก็ยัดเข้าไปใหม่ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็ตึงประมาณนี้ครับ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับสำหรับทำสายลำโพง 4 คอนะครับ 4 คอ 2 ชุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูว่าต่อถูกหรือเปล่านะครับ โดยใช้เครื่องเช็คสายนะครับ เข้ากับอีกทางหนึ่งนะครับ หัวท้ายนะครับ ดำแดงนะครับ นี่ครับ คือไฟคือละ 1 2 นะครับ โอเคแล้ว ขั้วนี้นะครับ ต่อไปอีกขั้วหนึ่งนะครับ อีกขั้วหนึ่งก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ว่าเลขมันจะตรงกันหรือไม่นะครับ ถ้าตรงกันก็ต้องขึ้น 11 นะครับ แล้วก็ 12 นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับเช็คสเปคคอนนะครับ 4 พินนะครับ คลิปนี้ก็ถ้ามีสาระก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ